ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเช่นเคยเด้อครับผมเนาะ ครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่ๆ FC นะครับบ่ว่าคนใหม่หรือคนเก่านะครับที่เข้ามารับชมเนาะแนวทางหวยฮานอยนะครับ สูตร2เม็ดนะครับผมเนาะ ครับพี่น้องก็ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับนำเสนอแนวทางตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับเนาะทางช่องไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะครับพี่น้อง ครับผมกก่อนเราจะเข้าไปรับชมงวดประจำวันที่ 31 นะครับบ่าวหลองก็มาสรุปคร่าวๆของงวดประจำวันที่ 30 ก่อนนะครับเนาะ นี่ครับผมเมื่อวานเนี่ยพี่น้องคลิปนี้มาแบบรีบๆนะครับมาแบบรีบๆนะครับ กะ บ่าวหลองให้ฮานอยพิเศษบ่ทันนะครับเมื่อวานนี้ก็เลยให้ฮานอยปกติกับ VIP นะครับทางนั้นก็แตก2นอยนะครับเนาะ นะครับผลฮานอยนะครับพิเศษออก 215 กับ 31 นะครับเนาะแล้วก็715กับ 66 นะครับแล้วก็237 กับ 38 นะครับ กาพิเศษนี่มันก็แตกอยู่นะครับแต่บ่ลองให้บ่ทันนะครับเนาะพี่น้อง บ่ลองให้บ่ทันนะครับเพราะบ่ลองโหลดคลิปเซตก็ประมาณเกือบ5โมงแล้วครับพี่น้อง ครับผมสลับนอย พี่ปกติเนาะออก715กับ66เนาะแล้วก็ VIP ออก237กับ38นะครับบ่ลองให้เด่น5แล้วก็รูด0นะครับ0นี่รูดไปเลยนะครับพี่น้องในสูตรนี้นะครับเมื่อวานนี้เนาะ นะครับ รูดไปนะครับมาเข้าเด่นนะครับเด่น5นะครับ เด่น5ก็มาเข้าตัวกลับนะครับตัวกลับนอยปกตินะครับ15เนาะ นี่ครับผม15นะครับเนาะ ส่วนนอย VIP นี่ก็หลุดไปนะครับเนาะ หลุดไปนะครับ ครับผมก็ผ่านไปนะครับสลับไอ้ หวยฮานอยผลฮานอยเมื่อวานนี้นะครับเนาะก็สรุปแล้วก็เข้านอยปกตินะครับตัวกลับนะครับ51นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ งวดประจำวันที่31นะครับผมเนาะ งวดประจำวันที่31เด่น1เด่น3นะครับ วิ่งรูด3นะครับพี่น้องเนาะก็ เอาตัวเด่นตัวรูดไป วิ่งได้เลยนะครับเนาะตัวเด่น วิ่งรูดนะครับนี่ครับพี่น้อง3หน้ามานะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ ส่วนตัวเด่นจับคู่นะครับผม ก็จะมี38นะครับ32 35 36แล้วก็39นะครับก็ลองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องก็ถ้ามักคู่ใดก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ส่วนตัวเด่น1นะครับ16 13 18 12แล้วก็14นะครับเนาะสำหรับเด่น1นะครับพี่น้อง ส่วนตัวเด่น3ตัวนะครับ136แล้วก็813แล้วก็139นะครับพี่น้อง ตัวเด่น3ตัวนะครับ136 813แล้วก็139นะครับ ส่วนตัวเด่นนะครับตัวเด่นนะครับผมกาอย่างที่บอลองบอกนะครับบอลองเน้นไปที่3 3นะครับเนาะ ก็จะมี นะครับ36เนาะ36แล้วก็39นะครับ ส่วน1ก็จะมี16แล้วก็13นะครับ ส่วน3ตัวเนาะก็136แล้วก็139นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องถ้ามักกะแคปหน้าจอไปพิจารณาเบิ่งนะครับผมเนาะสลับแนวทางหวยฮานอยนะครับนะงวดประจำวันที่31นะครับผม ครับผมกับคลิปนี้ก็ก่อนออกไปนะครับบอลองก็ขอฝากกำลังใจเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บอลองเด้อครับผมก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับก็ขอให้มีโชคลาภในแนวทางนะครับผม กราบสวัสดีครับ